หลังจากล่นเรียบร้อยแล้วครับ บรรเลงเลยครับบัดนี้ น้ำหอมครับ แมงหลายตัวนี่ไหม อืมอืมอืม โอเคครับ ไปไปกันสิบเอ็ดหลังมานี่สวัสดีครับพี่น้อง มาแล้วครับมาใส่ครับใส่บัตันแล้วอยู่ <laughs> มาคำโพดอุ้ยโทษโทษ มาคำโพดครับ หาหมองใส่ครับเปิดไฟสาย ถ่ายวิดีโอใส่แล้วครับมือเดียว นี่ไหนมีหมองใส่บ่ครับมือนี่แม่ง ห้อยกัดเขาพี่นี่ เอาละห้อยกัดห้อยกัดครับ นี่โตละมองเนี่ย ไหน ปัดตัวปัดตัวมาคำครับมือนี่ เขียวห้อยมันเรียนน่ะ เอาใส่แค่นี้แหละครับ ไปใส่เถอะละ หามึงเรียกก่อน ใส่รวมสิบเอ็ดหลังครับ ผมใส่ก่อน ใช่ละมันกัดหญ้าเมื่อกี้นะเอาวัดดวงเลยครับ มันกัดอยู่นี่บ่ผมใส่อยู่นี่ละ มาอีกบ่เอา นี่ครับเบิ่งเอา ใส่ที่เขาว่าเขาครับ มืดปานเนี่ย เรียนใส่ครับคิดมาใส่เรียนใส่เอา อ่ะโอเคครับ ไป บาทเนี่ย อื่นเช้าเจอกันครับ สวัสดีครับตอนเช้าครับ พี่น้องเอ้ยผมว่าสายเลาะผมเรียนเลาะใส่ผมวานจะบ่มีโตครับพี่น้องเลย มีโตใส่ครับ บ่มีห้อยกัดเด้ มีห้อยกัดต้นผืออยู่ต้นเดียวเขาเลาะ อ๋อมึงดูครับโตมันเป็นไหน อ๋อมันได้กับมันแล้วครับมันเศร้า แต่แรกแล้ว ไปอีกหลังหนึ่งครับอยู่นี่ ใช่สองหลังแต่ฟัง ไป เดี๋ยวมึงกันดินี่เขาบอกหลังนี้ ใส่ อืม อย่างน้อยเป็นสีอะไรเนี่ย ให้มาอยู่วะ อืมจะหลุดขึ้นมาพี่น้องไป มุนนำมุนเอเดครับ ให้หนูถือจีบะ ฮะผมเป็นยังครับ มันก็หลุดได้ปะ ยังห้อยหมานำนี่ละ อืมห้อยขนติดหัวพี่น้อง ห้อยขนพุ่นละ ฮะไปมันจุดต่อไปครับ โอ้เสียดายเถอะปะ มองนี่หลังนึงพี่น้อง ไม้เลาะแลนใส่ครับเอ้าดวงร่มพี่น้องแม่นแล้วบ้านนี้ ดวงร่มแบบนี้ โอ้โห สวยงาม สวยงามพี่น้องอ่อนๆดู จ้ะ เรียบร้อยครับแต้มสอง โอ้ยขันบอลลูนต้นนั่นเป็นสามแต้มนะครับ ไปไปต้นครับจุดอื่น ไปไปยาวเลยครับ โอ้ปลาเค็งหน่อยไหม เป็นจะมาตกใส่ ไอ้รอบกบดีแท้ แต่มันครับมันมีตัวบ่มึงนี่ มันมีทางใส่ครับ ใส่น้ำขอบมันแถว มันจะมีตัวบ่ บ่มีครับพี่น้องเอ้ยมิดซีดี ไม่มองใส่ผมต้องใส่ครับต้องคำ อืม แต่มันหลายมันบ่ถือผมก็ตัดออกนะครับ ท้ายเป็นบางช่วงเท่านั้น ว่าอีกหลังนึงที่เขาวะ ใส่น้ำขอบ ตีนน้ำเนี่ยครับ เขาว่าเขาต้องลองใส่มันก่อน เพราะว่ามันไม่มีที่ใส่ อืม เอียงที่เป็นสี มันก็หลั่นพี่น้อง หืม เอียงมาจกมันเนาะมันนี่จกดากเลยเท่เลยครับนี่ หัวหมุนยงเสียเว้ย อืม หันหน้าครับคุณแสดงว่าไม่ต้องปลาพี่ครับ เอาว่าเป็นหยังเอาไปก้อนตัวนี้เดี๋ยวมาเอาไหมครับรอบละ ไปอีกสองหลังครับ อีกสองหลังครับพี่น้องจุดนี้ มองจุดใส่มืดๆเหมือนว่านี่แหละ ไหนอันนี้มีตัวปะ ใส่เสียงดวงครับ เป็นยังไงมันจะมีตัวไหม เสียงนอดวงปะเนี่ยโอ้ย สวยมันหมาตด ฮะอีกหลังนึงครับ เดี๋ยวดู นี่เป็นยังไง ตัวกัดหญ้านะครับเมื่อวานนี่แหละหลังที่ท้ายนะครับเขาปะ นี่มิดซีดีติหนูทองขาวพี่หนูอย่าง โอ้ยมิดซีดีพี่น้องเอาขึ้นลันสิ มันเมียนแล้วเนี่ย ถือจกดักเลยนี่โอ้ยครับพี่น้องเอ้ยของเขาข้างหลัง โอ้ย อืม ทางขึ้นด้วยพี่ โอ้ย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 เอาไปก้อนนึงเถอะ นะครับ มาเช็คยอดกันครับ โอ้ยจะได้ดิ ลานเฝ้าสามอันพี่น้องเลย ปึ๊บ นี่นะครับผลงานมื้อนี้ ผลงานของเช้านี้หนูกลางครับไม่เป็นหนูใหญ่หนูกลางกลางสองตัว กับลานเป้าไปอีกสี่หลัง จกดาก จกดากเนี่ยโอ้ไม่มันกัดอย่างขาดหมดเลย นะครับ ตัวเป็นยังครับได้กินอยู่บ่นี่หมานอยู่ อีสานพรานสปอร์ตครับอึดเวียกทีม มาหากินบ่ได้กินอยู่ครับ กด subscribe กดไลค์ ให้เป็นกำลังใจกัน ขอบคุณครับที่ติดตามรับชม